M2 เอ็งมาบังวิถีกระสุนเขาทำไม เอาละฮะสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมและในตอนนี้คุณก็อยู่กันในเกม WOTB ซีซั่น2 และในวันนี้นะเราจะมาเล่นรถถัง BT7 เป็นรถถังเบาของประเทศโซเวียต BT7 มีความทนทานอยู่ที่ 541 ก่อด้านหน้า 40 ด้านข้าง 35 ด้านหลัง 35 เหมือนกันฮะ ส่วนตัวถังอยู่ที่ 40 ด้านข้าง 25 ด้านหลังก็ 15 ระยะการมองเห็นอยู่ที่ 210 เมตร ชนิดปืนที่ติดตั้งปืน VT42 ระยะเวลาในการเล็งอยู่ที่ 2.1 วิ เวลาบรรจุอยู่ที่ 4.1 วิเท่านั้น มุมยกอยู่ที่ 15 องศา และมุมกดอยู่ที่ 8 องศาเท่านั้น ความเร็วในการหันป้อมปืนอยู่ที่ 47 องศาต่อวิ ความเร็วในการเคลื่อนที่อยู่ที่ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนถอยหลังอยู่ที่ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนลายพรางก็ผมก็ไม่ได้ใช้นะ ส่วนยุทธปัจจัยก็มี 2 อย่างนะฮะ กระสุนก็มี 2 ชนิดนะ มีกระสุนเจาะเกราะ AP แล้วก็กระสุนเจาะเกราะแบบ APCR นั่นเอง ส่วนอุปกรณ์ก็ตามนี้เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยแล้วกันประเดิมเกมแรกก็เจอ tier 4เลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วผมกดเร่งเครื่องเพื่อที่จะไปตรงกลาง map เพราะว่าจุดนี้มันคือจุดยุทธศาสตร์เลยนะ จุดตรงกลางสำหรับแบบนี้นะ เร่งเครื่อง ตอนนี้ผมเร่งเครื่องสุดแล้วนะฮะเนี่ย ทันไหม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 ทันว่ะเชโด แหลมฮะแหลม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  เราได้ว่ะ เราได้จุดยุทธศาสตร์แล้วฮะตอนนี้ ยังไง ยังไงโผล่มาไหม1 เม็ดอ้าว tier 4อ้าว tier 4ฮะ tier 4ยิงไปแล้วด้วย เฮ้ยเขายิงเราแต่โดน A20 แต่ยิงไม่เข้านะเอาดีดีมากฮะดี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  เฮ้ย M5 M5A1 M5A1 จะแตกแล้วว่ะเลือดเขาเรือเลยเขาน่าจะถอยฮะ งั้นผมเล่น BT7 ต่อแล้วกันนะ ได้ไหม ได้ไหมวะไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ฮะ เฮ้ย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 อ๋อมันมีไอ้พวกซุ่มอยู่ตรงนั้น โอเคงั้นผม ต้องซ่อนตัวก่อนแล้วกันนะไอ้ฝั่งนี้เขาก็ได้เปรียบนะเนี่ยเรามองไม่เห็นเลยตรงจุดเกิดเขาอ่ะเขาสามารถซุ่มได้เลยนะไอ้ เขาจะไปยึดฐานงั้นเหรอเรามองไม่เห็นเขาอ่ะ ไอ้นี่ไง BT7 คันเดียวกันกับเราฮะ จัดไป81ได้ไหม เอ้ยได้อยู่ยิงได้อยู่ นี่ไงมันอยู่แถวนี้แน่นอน ชัดเจนฮะ ปะโถเอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราซุ่ม สายซุ่มฮะ งั้นผม save ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ A20 A20 หันป้อมก่อนหันป้อมก่อน ตอนนี้เราโดนกดดันอย่างหนักฮะตอนนี้ ช่วยทำลายโอเค ฝั่งเขาเหลือ4อยู่ตรงนั้น1คัน อยู่จุดเกิดอีก3ด้านนี้อีก1เพราะว่าผมโดนยิงอยู่ไง แล้วก็ไอ้ BT7 ไปไหนแล้ววะเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้น่าจะไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็ไม่ใช่ D2 ยังไม่เจองั้นแสดงว่าเขายังน่าจะอยู่แถวๆนี้อยู่อีกคันนึงอยู่ตรงนั้นนะเฮ้ยเรายิงได้ไหมเนี่ย ดูก่อนนะเฮ้ยน่าจะได้อยู่นะเดี๋ยวเราไปยิงให้อีกอ้าว ต้องจัดแล้วฮะ ต้องจัดคันนี้ละแต่เขา tier 4งั้นผมค่อยๆต่อแล้วกันฮะ เข้าอยู่เข้าอยู่เข้าอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เขาเห็นเราแล้วด้วย ถ้าเขาอยู่แถวนี้แสดงว่าอยู่ด้านขวาชัวร์ ผมขอซ่อนตัวก่อนเลยนะขึ้นมา ลายพรางขึ้นมาดิ เพื่อนเราเขาบอกให้เรารักษาตำแหน่งเอาไว้ โอเคนี่ไงนี่ไงยังอยู่ BT7 มาอยู่ทางนี้ได้เองฮะ แล้วด้านขวาอีก2คันผมว่ามันน่าจะซุ่มอยู่นะแล้วมี Heavy Tank 1คันด้วย Heavy Tank คันไหนวะเนี่ย อ๋อไอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง Heavy Tank เฮ้ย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 เขาเสนอตัวมาแล้วM5 M5 tier 3เท่ากันฮะ tier 3เท่ากันเฮ้ย เข้าอยู่เข้าอยู่แต่ทำ damage ไม่ได้ฮะ เฮ้ยเอ้ยเพื่อนเราโดน จะยิงเข้าไปเนี่ย รู้แล้วอ่ะเปลี่ยนกระสุนแล้วฮะ ก็ยังไม่เข้าเหรอมันเด้งฮะ แล้วถ้าเราเล็งตรงนี้ล่ะ นี่เข้าอยู่ กระสุนธรรมดาล่ะ ลองดูฮะ ไม่เข้า แดงหมดเลยนี่หว่าเอ้ยหันข้างให้เราด้วยโอเคแจมอ้าว เฮ้ย อย่าบอกนะว่าอยู่ทางนู้นกันเยอะ ตรงนี้น่าจะซุ่มกันอยู่นะงั้นผมไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วกันนะ tier 4เท่ากันด้วย M7 ฮะ เราต้องไปช่วยเพื่อนไอ้ฝั่งนั้นก็มา T15 เฮ้ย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 เพื่อนเฮ้ยเพื่อนเราไม่มีไอ้นี่เหรอ เพื่อน ไม่มีไอ้อะไรนะ reload กระสุนเร็วไม่มีเหรอไอ้ M7 ถอยฮะอ้าว T15 T10 เอ้ย เฮ้ยโอ้โหโอเคโอเคผมต้องเล็งแล้วนี่มัน tier 3แล้วฮะ เราต้องเล็งยิงแล้วฮะเดี๋ยวพลาดไม่ได้ฮะ เมื่อกี้ผมพลาดเนี่ยถ้าเพื่อนตายเนี่ยโอ้โหจะเป็นบาปมหันต์เลยฮะจะเป็นบาปมากบาป ชาร์จไหมเพื่อนชาร์จไหม ชาร์จเลยแล้วกันแสดงว่าเขาน่าจะอยู่คนเดียวนะเนี่ย เห็นไหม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 เอ้ยโอ้ไม่ใช่แล้ว B1 ฮะ B1 Heavy Tank นี่ ยิงได้ไหมเรายิงได้ไหม โอ้เราต้องเล็งแบบปานีตว่ะ แบบปา จุ๊บ เปลี่ยนกระสุนไม่ได้ ค่าซ่อมแพง เพจล่างเรายิงได้อยู่ D2 มันยิงผมฮะโอเค โอเค D2 ฮะ D2 เพื่อน D2 ต่อเลย อ้าวเลือกไม่ถูกฮะเลือกไม่ถูกจะเล็งใครก่อนดี <laughs> ถอยแล้วเขาถอยแล้วเขาถอยเราก็ชาร์จดีฮะเพื่อเราชาร์จไปแล้ว2คันฮะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็อ้าวเร่งเครื่องหนี D2 Heavy Tank นี่ว่า ก็ว่าอยู่ทำไมกระสุนผมมันเด้งแล้วผมเป็นรถถังเบาด้วยไง ได้เปล่า โอเคอ้าวเอาหมดแล้วล่ะ ทีมเราเป็นงานฮะทำไมกัน นี่มันเกมที่3แล้วนะ นี่เรายังมาเจอ tier 4อีกแล้วเนี่ยปะโถเอ้ยงั้นผมขอสายซุ่มแล้วกันนะฮะ สักประมาณนี้แต่ว่าด้านข้างเขาจะยิงเราได้ดิตรงนี้ประมาณนี้ เขายิงเราได้แน่ๆ เฮ้ยอย่าบอกว่าด้านซ้ายไม่มีอย่าบอกนะอยู่กันขวากันหมด ไอ้ไม่นี่ไง A20 เฮ้ย Panzer 3มา BT7 คันเดียวกันกับเราเขาหนีฮะเขาหนีเฮ้ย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  โอเค ได้อยู่ฮะ tier 3เหรอ tier 3 tier 3เขาชาร์จเลยนี่ว่าเพื่อนลุมสกรรมมัน ผมว่านะเขาM2 เอ็งมาบังวิถีกระสุนเขาทำไมเขาเล่นอย่างงี้ปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย วัดเฮ้ยผมว่าผมต้องไปช่วย B1 แล้ว B1 เป็น heavy tank ก็จริงแต่ว่าโดนลุมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะแล้วไม่มีใครมาเลยเหรอเนี่ยนี่ผม tier 3นะแล้ว tier 4 2คันด้วยฝั่งนี้ ว่าไง โอเคเข้าอยู่ฮะ ได้ไหมได้ไหมผมจะช่วยยิงแล้วกันนะ ผมจะช่วยยิง3 2 1 0เฮ้ยเราไม่มีไอ้นี่นี่ว่าเราไม่มีกระโหลดเร็วเฮ้ย ไม่มีใครมาช่วยจริงดิ แล้วนี่ผมเป็น tier โอเคได้อยู่อ๋อนี่ไงเพื่อนเรามาแล้วเฮ้ยได้อยู่ได้เอ้ย ปะโถเอ้ย เฮ้ยผมยิงไม่เข้าไม่ใช่ไม่เข้าไม่โดนเลยเมื่อกี้ เอาดิเอาดิเอ็งจะหนีอ้าวเฮ้ย heavy tank เลยดีกว่า เอ้ยอเลสโต นายบูเยี่ยมมากเลยเอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยมันมาจะเฮ้ย cruiser เหรอ2เน็ตแน่นอนเลยฮะ เฮ้ยเฮ้ยเราต้องจูกเราต้องจูกเราเบาฮะเราเบาวิชาตัวเบาฮะวิชาตัวเบาเด้งกระสุนเด้งเรายิงไม่โดนด้วยไงเมื่อกี้ เขาเนี่ยถอยหรือเปล่าอ้าวมาทางนี้อย่าบอกนะว่าชาร์จหาผมเนี่ย อ้าวมาดิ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  เหลือคันเดียวฮะ BT7 นู่นเลยฮะอยู่นู่นเลยนะด้านในเขายิงไม่เข้าแล้วนะ วิก โอเคโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็พอตอนนี้ก่อนแล้วกันนะผมหากชอบก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับผม